ในวันที่ความสัมพันธ์จบลง เขารู้สึกยังไง ขอไพ่บอกทีนะคะ หกถ้วย Wheel of Fortune แล้วก็ The Devil เขาก็ยังคงคิดถึงนะคะ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆนะคะ แม้ว่าสิ่งต่างๆจะเปลี่ยนแปลงนะคะ วันเวลาจะเปลี่ยนไปนะคะ ความรักความปรารถนา ที่มีกับคุณ ความรู้สึก ที่มีกับคุณนะคะ ความผูกพันที่มีต่อกันก็ยังคงมีอยู่นะคะ ยังคงเป็นโซ่ตรวนที่พันธนาการคุณสองคนเอาไว้อยู่เหมือนเดิมนะคะ ความทรงจำดีๆนะคะ สิ่งดีๆที่เคยให้กันก็ยังคงวนเวียนอยู่เหมือนเดิมนะคะ